ยังไม่พอดีเลยนะ
อือหือ ของจริง very good ครับผม เดี๋ยวมันจะไม่ใช่คน
ไหน โอ้ยครับผม
ต่อไปตาม 309 มุ่งหน้าตามป้ายบอกทาง
เข้าในเมืองเลยแล้วก็
วันนี้เราก็มาตรวจดูน้ำท่วมอีกวันหนึ่ง ข่าว นี่ข่าว อันนี้ต้องข่าวลงนะ
โอ้โห ไม่เคยเจอแต่ว่า อันนี้จองยังจองหรือยัง ยืนกดดันเขาก่อน
เอาใหญ่อยู่พี่
เอาเล็กยำหนึ่ง แล้วก็เล็กตัวยำอีกหนึ่ง
ตอนนี้ก็ลุ้นกันว่า จะมีโต๊ะหรือเปล่ามีเก้าอี้หรือเปล่า เต็มเลย
โต๊ะไหนแล้วครับ3 คน
ได้แล้ว ได้คิวแล้ว ตอนนี้เรานั่งรอประมาณ 30 นาทีแล้วนะ
ครึ่งชั่วโมงก็ได้
ครึ่งชั่วโมงแล้ว ข้างหลังเนี่ยข้างหลังเขากำลัง สารบนอยู่ครับแม่ครัวด้านหลังเนี่ยนะครับ ส่วนด้านหน้าไม่ต้องพูดถึงครับตอนนี้ คือด้านหน้านะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้สลับกันมานะครับสลับคนไปคนมาคนไปคนมา ในร้านก็จะเป็นอย่างนี้ครับบรรยากาศ
วิ่งเด้งแหละ
<laughs> ยังไม่คนอีกนะ
อือหือ เฮ้ย กรอบเลย ของจริง very good ครับผม คือมันยังไม่ได้คน
ยัง คนครับผม
อืม อืม
ไปเลยสายเนาะ
ติดใจเลยอุ้ย ติดใจหมูกรอบ อืม อืม ระหว่างที่เรากินอยู่เนี่ยก็ มีคนไปเข้าเข้าออกนะครับตลอดเลย ร้านไม่เงียบเลยนะครับไม่เหงาด้วย รถมาจอดเรื่อย ไม่มีเหงา
เหงาไม่เหงา
เวลาตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วแต่ร้านค้าก็ยังไม่เงียบนะครับโดยเฉพาะ LINE MAN LINE แอปต่างๆก็สั่งออนไลน์เยอะ เมนูก็ตามภาพเลยนะครับ ตัดภาพไปดูละ ชอบแบบไหนก็สั่งได้ครับที่นี่ สายก๋วยเตี๋ยวห้ามพลาดนะครับ ต้องมีซุปให้ด้วยนะครับ
สูบเลยกันนี้ตาม
ถ้าเดินทางมาง่ายนะครับมา เช็คอินที่วัดอะไรนะวัดอโยธยาใช่ไหม
ผ่านตลาดน้ำโยยามา
ผ่านตลาดน้ำอโยธยาแล้วก็มาเข้ามาในวัดเลยนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเข้ามาในวัดเนี่ยผ่านวัดมาแล้วก็ยกมือไหว้วัดนิดนึงขออนุญาตผ่านทางครับ ที่นี่นอกจาก รอคิวยาวแล้วนะครับยังต้องรอคิวจ่ายเงินด้วยนะครับ เพราะว่าแคชเชียร์เขาจะเป็นคนเดียวกันกับคนที่ทำครัวด้วย เขารับทั้งออเดอร์ทำครัว ทุกอย่างเลย เท่าที่สังเกตเห็นจะมีอยู่น่าจะ
4 คน
4 คน 5 คนนะ4 คนแค่นั้นแหละดูแลคนงานมี4 คน แต่การรับกับลูกค้าจำนวนเยอะแบบนี้ได้ก็ถือว่า เหนื่อยแต่ก็คุ้มนะว่านะ
50
150 1 2 3อันนี้เล็ก120แล้วก็อันนี้70แล้วก็หมูกรอบ100แล้วน้ำมีขวดเดียวนะ16ของหนู456นะ